รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ก็พยายาม พยายามอยู่ทุกๆวันให้เรานั้นได้ใกล้ก็พยายาม พยายามจะสบสายตาให้เธอมารู้ใจ และทุกๆครั้งใจก็สั่นไหว กลัวเธอไม่คิดอะไร ต่อให้รักยิ่งใหญ่สักเท่าไรต้องย่อให้เล็กเวลาที่อยู่ใกล้เธอ ไม่บอกรักความจริงคือมันรักมากไม่ส่งยิ้มความจริงในใจยังเขินอายแต่อย่างน้อยได้เดินข้างเธอและทำทุกอย่างที่มีความหมายว่าฉันรักเธอ
มีเวลาตั้งสามวัน จันทร์อังคารพุธ เฮ้ย ไม่รู้จักแบ่งเวลาเลย งานก็ไม่เสร็จ แกโตแล้วนะ เป็นพนักงานบริษัทไม่ใช่เด็กฝึกงาน ฉันนะ สมัยตอนฉันเข้ามาทำงานใหม่ๆ ให้เวลาฉันนิดเดียว ฉันทำเสร็จทันเวลาพอดี เฮ้ย ต้องให้ฉันมานั่งบอกนั่งสอนอีกเท่าไหร่ โอ๊ย เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาจริงๆเลย เฮ้ย ฟังบ้างหรือเปล่าเนี่ย นั่งนิ่งเฉยอยู่ได้ ไม่มีอะไรจะพูดหรือไง เฮ้ย
ขอโทษนะพี่แพตตี้ โปรเจกต์เนี้ยหนูไม่ได้ทำ มันเป็นของไอพี่แจ็คมันค่ะ
แกก็น่าจะบอกฉันก่อนนี้ ฉันจะได้ไปตามงานไงพี่แจ็คมัน โรคจิตหรือเปล่าเนี่ย ชอบโดนด่าฟรี มีอะไรก็ทำทำไปเลย ไป
ทำอะไรอะเจ๊ เจ๊ทำอะไรล่ะ
เล่นโยคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊จะบ้าหรือไงมาเล่นโยคะกลางออฟฟิศเนี่ย คน อะไรจะรักสุขภาพขนาดนั้น
แล้วใครจะไปปล่อยเนื้อปล่อยตัวอย่างแกละยะ
เล่นด้วยทำเป็นหงุดหงิด
ลมเสีย
อารมณ์เสียตลอดเลยอ่ะ ไม่เล่นด้วยแล้วไปก็ได้วะ
กิ้งกิ้งไม่คิดจะดึงฉันขึ้นมั่งหรือไงเนี่ย
โอ๊ย แก่แล้วเส้นยืดเนาะอ่ะหนึ่งสองสาม เจ้เอาแบบคนรักกันเลยป่ะ
อะไรหรอ
หนังเจ้น่ะเหี่ยวมาก
เดี๋ยวหรอ พอดีว่าพี่ก้อยอะค่ะยังไม่กลับจากอังกฤษเนาะ
โอเค
ดังนั้นถ้าว่าน้องน้องและก็น้องมีปัญหาให้ปรึกษาพี่พี่แพทที่
น้อง
เข้าใจค่ะ
เข้าใจ ค่ะ
อ่ะถ้าเข้าใจแล้วก็เลิกประชุมค่ะ
เย้
เย้
ไปดีกว่า
กิ้ง
อะไรอะเจ
นั่งนั่งลงก่อนสิ
น่ารำคาญ
หิวข้าวอ่ะสั่งข้าวให้หน่อยดิจดจดจด
เออหิวเหมือนกัน สั่งเลยเลย
อ่ะเจ๊จะเอาอะไรอ่ะ
จดจด อ่าเจ๊เป็นคนง่ายๆอ่ะเนาะกินง่ายๆเอาขอกะเพราไข่ดาวแล้วกัน
ใช่ ค่ะกะเพราไข่
อ่ะของเจ๊นะ
อ่ะเดี๋ยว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 
ดาว
กิ้งจดต่อนิดนึงเนาะ
ค่ะ
อ่ากะเพราอ่ะไม่ต้องเยอะนะเพราะมันจะฉุน
ค่ะ
เอ้ยเดี๋ยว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  อ่าถั่วฝักยาวอ่ะไม่เอานะเพราะเขาไม่กินกันแล้วไม่รู้ใส่มาทำไม
ค่ะค่ะค่ะทราบค่ะ
เดี๋ยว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  อ่าหมูอะนะหมูสับอะไม่เอานะขอเป็นชิ้นๆก็แล้วกันนะ
หมูชิ้นนะคะ
ค่ะ อ่าเดี๋ยวนะพริกอะเอาเยอะๆนะ
เมื่อไหร่จะได้สั่ง
เฮ้ยเผ็ดๆเลยใส่มาเยอะ
เยอะคนเยอะคนเยอะแล้ว
พี่แพทพี่ค่ะสรุปว่าพี่ชอบทานเผ็ดเหรอคะ
ๆเออก็ไม่หรอกเผื่อว่าวันนี้มันไม่อร่อยอะเนาะเราจะได้เอารสชาติเผ็ดอะกบมันจะได้อร่อยไงเออเดี๋ยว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 
อ่ะ
แป๊บนึงนะคะ
อะไรนักหนาวะ
กิ้งค่ะ นี่ฉันได้ยินนะยะหล่อน
ค่ะค่ะพี่ค่ะค่ะค่ะ
นี่
อ่ะพอหรือยังฉันจะสั่ง
เดี๋ยวนะคะ ขอนิดนึง
อลิสว่า
นิดนึงค่ะนิดนึงค่ะ
โอ้ อ่ะ
อ่าเอาส้มตำไทยอะค่ะ
เซ็ง
ส้มตำไทยด้วยนะคะ
ค่ะค่ะส้มตำไทยค่ะ
ค่ะค่ะ อ่าส้มตำไทยใส่พริกสองเม็ด
ค่ะค่ะสองเม็ดค่ะ
ของพี่ทั้ง
อ่าเดี๋ยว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 ค่ะอ๋อไม่เผ็ดนะคะไม่เผ็ด
โอค่ะพริกสองเม็ดค่ะ
ค่ะค่ะเออ
เอาอย่างนี้นะพี่แพตตี้ข้าวกะเพรา
เอาเผ็ดเผ็ด
ส้มตำไทย
เอาไม่เผ็ด
โอ้ย
ทำไมอ่ะก็ฉันเป็นคนกินง่ายอ่ะ
โอ้ยง่ายตาย
นี่วันหลังฉันจะพาแกไปดูคอนเสิร์ตนะ
เฮ้ยแก ดูนางแพตตี้สิมานั่งกินขนมใครวะ
เป็นไงเนี่ยดูสิ
แพตตี้ ทำไรยะมานั่งกินขนมกับใครเนี่ย
อย่ามายุ่งกับฉันฉันกำลังกินขนมกับแฟนฉันอยู่อ่ะ
มาไม่ชวน
นี่เว้ยมีแฟนเป็นมือถือด้วยอ่ะวันหลังยืมใช้เลยนะ
เออไปไหนก็ไปเถอะฉันไม่กินขนมกับแฟนฉันอ้าว
อ๋อถ้าจะมีแฟนเป็นโทรศัพท์นะฉันไม่มีดีกว่าว่ะอลิสว่าไหม
โอ้ยจริงต้องไปแล้วเกินฉัน
เออ เยอะเยอะเยอะ
อะไรของมันก็ไม่รู้
อยากรู้มากเลยว่ะอีแพตตี้ไหนมึงเล่าให้กูฟังสิว่าทำไมมึงถึงรักไอ้โปหัวปักหัวปั๊มอย่างนี้วะ
เอ้า ฉัน ยังไม่ได้เล่าให้พวกมึง มึงฟังเหรอ
อีนี่นี่
เอาแล้วถ้ามึงเล่าให้ฟังแล้วกูจะถามมึงทำไมล่ะอีนี่
เออ
โอ๊ยก็ตอนนั้นนะที่ฉันเจอโปครั้งแรกอ่ะเขาเห็นฉันนะกุ้มใจ เขาเลยถามฉันว่า พี่ ไม่สบายใจอะไรหรือเปล่า
แค่นี้แหละอะไรวะแค่นี้แกก็ชอบมันแล้วเหรอวะ
หุยแกวันนั้นนะแกวุ่นทั้งวันเลยอ่ะไอ้แจ็คมันก็ลาป่วยฉันเนี่ยเยอะอะปัญหาเยอะหัวฉันเนี่ยจะระเบิดอยู่แล้วเนี่ย
เออแกแล้วที่อีโปมันบอกว่ามันปวดท้องขี้อ่ะมันหายแล้วเหรอ
โอ้ยอีบ้าไอ้โปมันบอกว่ามีเรื่องไม่สบายใจอะไรหรือเปล่าพี่ไม่ใช่ปวดขี้
เฮ้ยนี่พวกเธอ เฮ้ยเวลาที่ฉันมีปัญหานะหรือว่าเวลาใครสักคนที่มีปัญหาอ่อนแอท้อแท้เราก็ต้องการใครสักคนนะเข้ามาฟังปัญหาของเรารับรู้ความรู้สึกของเราโอ๊ยแล้วมันก็เป็นวันที่โปเข้ามาทำงานวันแรกพอดีเลยอ่ะ
แสดงว่าห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยมึงแอบชอบไอ้โปโดยที่ไอ้โปไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมวะ
ใช่อุ้ย ไปตรวจงานกันได้แล้วฉันน่ะต้องไปคุยกับฝ่ายขายอีก
เซ็งว่ะ
แพตตี้ มึงช่วยเริ่มเล่าตั้งแต่แรกเลยได้ไหมอ่ะคือกูฟังไม่ทัน
กูว่าไม่ใช่ปัญหาที่มึงฟังไม่ทันแล้วแหละอลิสกูว่าเป็นปัญหาของหูของมึงดีกว่า
ไม่กูได้ยินกูรู้เรื่อง
รู้เรื่องว่าอะไรมึงลองพูดสิ
ก็มึงจะชวนกูไปบึงไงแต่กูไม่ว่างแล้วมึงก็ถามมึงก็บอกว่างั้นไปที่อื่นไหม
โอ๊ย
งั้นมึงไปบึงเลยอลิสมึงไปเลยกูไม่ยุ่งกับมึงแล้ว
เอ้าอีแพตตี้อีซาซ่า เอ้า อะไรของพวกมันวะ แกก็ดูรูปฉันรูปนี้สิสวยไหม
สวยอ่ะ
ฉันน่ะจะอัพรูปเนี้ยลง เฟซบุ๊ก รับรองเลยนะมีคนกดไลค์กระจายเลยเนี่ยแอปสามร้อยหกสิบนะช่วยฉันได้เสมอเลยละแก
สวยอ่ะสวย
หน้าเนียนใสกริ๊กเลยเห็นไหมฉันจะถ่ายกับแก
อลิส แพตตี้
อะไรอ่ะ
อะไร
อลิสแพตตี้แกมาดูอะไรนี่
โวยวาย
แต่ว่าแกทำใจดีนะเว้ย
อะไรหรอ
มีข่าวเด็ดข่าวดังที่แกแบบไม่น่าจะแบบ ไม่นึกถึงอ่ะทำใจดีด้วย
อะไร
มาดูมาดูนี่ แกหน้าคุณคุณไหมวะ แกว่าเหมือนไหมฉันว่าใช่เลยว่ะ
ฮะ อย่าบอกนะว่าโปเป็น โปเป็นเกย์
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 โป
เป็นเกย์
เป็นเกย์ ฮะ รักไปแล้ว รักไป เลย
ก็พยายาม พยายามอยู่ทุกๆวันให้เรานั้นได้ใกล้ก็พยายาม
อะไรวะแกแค่นี้แกก็ชอบมันแล้วเหรอ
หูยแก
พยายามจะสบสายตาให้เธอมารู้ใจ
วันนั้นน่ะนะไอ้แจ็คกับ
สอง
ทุกทุกครั้งใจก็สั่นไหว
อะไรวะแก
กลัวเธอไม่คิดอะไร
แค่นี้แกก็ชอบมันแล้วเหรอ
อุ้ยแกวันนั้นน่ะแกพูดทั้งวันเลยไอ้แจ็คก็ลาป่วย
ต่อให้รักยิ่งใหญ่สักเท่าไรต้องย่อให้เล็กเวลาที่อยู่ใกล้เธอ
ฉันปัญหาเนอะ ผัวแค่จะระเบิด
ไม่บอกรักความจริงคือมันรักมาก
ห้าสี่สามสอง action
ไม่ส่งยิ้มความจริงในใจยังเขินอายแต่อย่างน้อยได้เดินข้างเธอและทำทุกอย่างที่มีความหมาย
เล่นโยคะอยู่ ข้าวที่จะตรง เล่นแล้วบ้าเล่นโยคะกลางออฟฟิศ
ว่าฉันรักเธอ
รักใครใครปล่อยตัวอย่างแกเลยจ้ะ แกพูดเร็ว
ก็พอรู้ตัว ว่าดีไม่พอที่จะมั่นใจ ว่าเธอจะรักกันพอรู้ตัว
ไปซี่ ไปซี่กู ไปไฟเซอร์
ว่าฉันรักเธออยู่ทุ
แอน บ้าหรือเปล่า
กวัน รักเกินคำอธิบา
เนี่ย แสดงว่าห้าปีที่ผ่านมา
ย และทุกทุกครั้งใจก็สั่นไหว
ที่คุณน่ะ แอบชอบไอ้โปไอ้ที่โป
กลัวเธอไม่คิดอะไร
ไม่เรียนอะไรกับมึงเลยใช่ไหมแพตตี้
ใช่อุ้ยตรวจงานกันได้แล้วฉันน่ะต้องคุยกับฝ่ายค้าน
ต่อให้รักยิ่งใหญ่สัก
จริงว่ะ
จริง
เท่าไร
ที่
ต้องย่อให้เล็กเวลาที่อยู่ใกล้เธอ
เริ่มเล่าตั้งแต่ต้นเลยได้ไหม คือกูอะฟังไม่ทัน
ไม่บอกรักความจริงคือมันรักมาก
เอางี้ ว่า ที่มึงฟังไม่ทันแล้วอะ
ไม่ส่งยิ้มความจริงในใจยังเขินอายแต่อย่างน้อยได้เดินข้างเธอและทำทุกอย่างที่มีความหมายว่า
ว่า หูอะมากกว่า
ฮะ
ฉันรักเธอก็แอบหวัง
เอ้า